ก่อนจะเปิดโรงงานเราต้องรู้อะไรอีก ต้องรู้ว่ากฎหมายของกรมโรงงานเนาะเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติกรมโรงงาน 2535 เนาะได้แบ่งโรงงานออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ประเภท 1 คือโรงงานที่มีเครื่องจักรไม่เกิน 20 แรงม้า คนงานไม่เกิน 20 คน อันนี้ไม่ต้องขอกับกรมโรงงาน สามารถที่จะสร้างในพื้นที่ไหนก็ได้ของในประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าเป็นประเภท 2 ประเภท 2 คือพวกที่มีเครื่องจักรไม่เกิน 50 แรงม้า คนงานไม่เกิน 50 คน ตัวนี้ก็ไม่ต้องขอใบอนุญาตไม่ต้องขอรองอเหมือนกันนะคะ แต่ต้องแจ้งให้กับสำนักงานเขต หรือว่าอบตที่เราอยู่ว่าเรากำลังจะสร้างโรงงาน เพื่อให้เขารู้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะมีโรงงานผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเป็นประเภท 3 ประเภท 3 คือเครื่องจักรเกิน 50 แรงม้า คนงานเกิน 50 คนอย่างใดอย่างหนึ่งเกิน ถือว่าเข้าข่ายโรงงาน พอเข้าข่ายโรงงานก็ต้องไปอิงตามพระราชบัญญัติกรมโรงงาน 2535 คือต้องมีใบรองอนะคะ การควบคุมอันตรายในอาหารนะคะ อย่างที่บอกว่าอันตรายที่เราควบคุมคือสีด้านเคมีกายภาพ เชื้อจุลินทรีย์ แล้วก็สารก่อภูมิแพ้เนาะ เวลาเราจะควบคุมเราควบคุมโดยใช้ระบบมาตรฐาน GHP เข้ามายกตัวอย่างเช่น การควบคุมน้ำใช้นะคะ การควบคุมการปนเปื้อนจากสิ่งปฏิกูลต่างๆ หรือบางที่อาจจะใช้วิธีการ swab test มือพนักงานนะคะ หรือ swab ที่เครื่องจักรว่ามีเชื้อเกินมาตรฐานที่กำหนดหรือเปล่านะคะ ซึ่งเราสามารถไปซื้อชุด swab test ได้จากในเว็บไซต์นี่แหละ อาจจะต้องบอกว่าซื้อชุด swab test สำหรับมือพนักงานก็จะมีขายเป็นชุด test kit เลยนะคะ ได้อยู่โรงงานเนี่ยถ้าใครเป็น QA QC ก็ต้องมีหน้าที่สุ่ม swab test พนักงานฝ่ายผลิต แล้วก็เครื่องจักรที่สัมผัสกับตัว Product โดยตรงนะคะ แล้วก็ต้องมีแผนในการสุ่มในการ swab test ด้วยเช่นบางที่อาจจะอาทิตย์ละครั้ง บางที่อาจจะเดือนละครั้ง บางที่อาจจะ 3 เดือนละครั้งขึ้นอยู่กับตอนที่เราประเมินความเสี่ยงนะคะ ว่าเราจะทำแผนในการสุ่มเนี่ยยังไงบ้างนะคะ การควบคุมกระบวนการผลิตเนาะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากไปดูในส่วนของ production ต้องรู้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือวัตถุดิบเนาะ ส่วนผสมต่างๆ แล้วก็วัตถุเจือปนอาหาร เราต้องมีการคัดเลือกวัตถุดิบส่วนผสมที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน คือก่อนการซื้อขายเราต้องขอพวกสเปค COA มาก่อนนะคะ เพื่อเวลาวัตถุดิบมาเราจะได้สุ่มตัวอย่าง ตามแผนการสุ่มตัวอย่างว่าต้องสุ่มปริมาณเท่าไหร่ด้วย แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนาะ ก็จะมีชุดในการทดสอบ เช่นผักก็ต้องมีชุดในการทดสอบยาฆ่าแมลง ถ้าเป็นนมก็ตรวจยาปฏิชีวนะ ต้องมีชุดในการ test ด้วยเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องมีระบบการเบิกจ่ายแบบ FIFO คือมาก่อนออกก่อนมาทีหลังจ่ายทีหลังนะคะ ถ้าเป็นนมดิบเนาะ ถ้าเป็นวัตถุดิบนมดิบเนี่ยต้องมีการควบคุมระยะเวลาในการเก็บไม่เกิน 24 ชั่วโมง ถ้าเกิน 24 ชั่วโมงแล้วจะทำให้เชื้อในนมเกินมาตรฐานที่กำหนดนะคะ ซึ่งเป็นเงื่อนไขของการรับนมดิบ ถ้าเป็นไปตามประกาศของเรื่อง ผลิตภัณฑ์นมนะคะ ถ้าเกิดโรงงานเราเกิน 50 แรงม้า หรือคนงานเกิน 50 คน ต้องเข้าข่ายโรงงาน สิ่งที่เราต้องทำก่อนไปขออย.คือ เราต้องไปขอใบรองอกับกรมโรงงานหรือสำนักงาน จังหวัดนะคะ เพื่อจะได้ขอใบรองอขั้นตอนง่าย ๆ เลยคือ 1 ต้องไปยื่นเอกสารฟังความคิดเห็นจากประชาชนบุคคลรอบข้างก่อนว่า ชาวบ้านแถวนั้นเขายอมให้เราทำเป็นโรงงานหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ยอมเราก็ตั้งไม่ได้นะคะ อย่างที่สองเลยหลังจากที่ยอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปขอคำขอใบอนุญาตเรื่องแบบรองอ3แล้วก็เอกสารรับฟังความคิดเห็นของประชาชนว่าแถวนั้นเขาเรียกว่าการทำประชาพิจารณ์เนาะว่าเขาจะยอมให้เราสร้างโรงงานหรือเปล่า เช่น เราอาศัยอยู่ที่บ้านดีๆ เงียบสงบอยู่ๆมาโรงงานมาตั้งข้างบ้านเราเป็นไง มีฟันฟุ้งเลยมีเสียงมีอะไรเงี้ย ถ้าแถวนั้นไม่ยอมก็ไม่สามารถสร้างได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเราจะสร้างโรงงานเราก็ต้องเป็นที่รักของบุคคลรอบข้าง เพื่อเขาจะได้ยินยอมให้เราตั้งเป็นโรงงานได้นะคะ อย่างที่3หลังจากที่เราไปยื่นเอกสารเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็จะพิจารณาเอกสารว่าจะยอมให้เราขอรองอได้หรือเปล่า ถ้าถือว่าประชุมกันเสร็จเรียบร้อยถ้ายอมเราก็ได้ใบรองอมา ถ้าไม่ยอมก็คือไม่สามารถตั้งโรงงานได้นะคะ ประโยชน์ถ้าเราทำ GMP 420 แล้วมีอะไรบ้าง อย่างแรกถ้าเราได้ใบอนุญาตผลิตอาหารหรืออย.หรือใบ GMP 420 นี่แหละ อย่างแรกคือคุณภาพของสินค้าเราเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐาน มีความสม่ำเสมอ คุณภาพเท่ากันทุกล็อตทุกแบตเนาะ อย่างที่2คือเรื่องของความน่าเชื่อถือของโรงงานเราว่าโรงงานเราได้รับรองมาตรฐานจากอย.ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าหน่วยงานของรัฐบาลที่ให้การรับรองอยู่นะคะ ซึ่งบางประเทศอะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอินโดนีเซียเนาะจะผลิตเครื่องสำอางส่งอินโดนีเซีย ใบ cer ที่ออกโดยอย.เท่านั้นถึงจะส่งอินโดนีเซียได้ ถ้าใบ cer ออกโดย CB เอกชน อินโดนีเซียไม่รับนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อกำหนดทางการค้าเหมือนกันของแต่ละประเทศที่ไม่เหมือนกัน อย่างที่ 3 คือถ้าเราได้ตัว GMP 420 หรือใบอย.เนี่ยเราสามารถที่จะแข่งขันกับธุรกิจที่อยู่ในตลาดได้นั่นเองก็คือเราสามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นด้วยนะคะ GMP คืออะไร GMP ก็คือ Good Manufacturing Practice เนาะคือหลักเกณฑ์ที่ดีในการผลิตเพื่อให้สินค้าเนี่ยมีคุณภาพสะอาดปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคนะคะ ขอบเขตการควบคุมก็จะควบคุมตั้งแต่ตอนไหนบ้าง ตั้งแต่ในเรื่องของการรับวัตถุดิบกระบวนการผลิตจนกระทั่งถึงกระบวนการจัดเก็บสินค้าเลยนะคะ ที่อยู่ในโรงงานอันนี้เรียกว่า GMP นะคะ ที่เขาจะดูในเรื่องของกระบวนการผลิตต่างๆนะคะ เวลาอย.มาดูเขาจะมาดูตั้งแต่ขั้นตอนในการรับวัตถุดิบจนถึงกระทั่งส่งสินค้าไป แต่ตอนรับวัตถุดิบเราต้องมีเครื่องดักแมลงเนาะ ปัจจุบันนี้เครื่องดักแมลงที่ใช้ได้ต้องเป็นเครื่องดักแมลงแบบแผ่นกาวนะคะ จะใช้แบบช็อตในโรงงานอาหารหรือเครื่องสำอางไม่สามารถใช้ได้นะคะ หรือบางที่มีเครื่องดักแมลงแล้วไม่พอต้องมีม่านพลาสติกประกอบกันด้วย เพื่อป้องกันพวกสัตว์พาหะต่างๆ ที่มีโอกาสเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ มาต ตรฐานอย.คืออะไรมาตรฐานอย.อย่างที่บอกว่าอย.ก็คือหน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเป็นหน่วยงานของรัฐบาลนะคะเราจะผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีใบอย.ก่อนถ้าเราไม่มีเราไม่สามารถขายของที่ถูกกฎหมายได้ถ้าเรามีใบอนุญาตตัวนี้แล้วเหมือนเป็นใบเบิกทางให้เราในการที่เราจะทำตลาดส่งเข้าห้างต่างๆหรือบางที่ขอแค่มีเลขอย.ก็สามารถส่งได้แล้วแต่บางที่เขาบอกว่าถ้าไม่มีใบอนุญาตคือเขาไม่สามารถที่จะรับได้ดังนั้นเราจะส่งสินค้าไปขายที่ไหนก็แล้วแต่หรือจะส่งออกประเทศอะไรก็แล้วแต่เราต้องคุยกับเขาก่อนว่าเขาต้องการเครื่องหมายการันตีอะไรบ้าง
ครับในหัวข้อของผมก็จะเป็นหัวข้อการขนส่ง ในนั้นก็จะมีอยู่3อย่างก็คือการขนส่งแบบทั่วไปก็คือภาชนะที่แบบสามารถป้องกันอาหารได้อย่าง เหมาะสม สมมุติเช่นผมอยากขนส่ง อาหารปลาอย่างเงี้ยผมก็ต้องมีรถตู้ทึบห้องเย็นฟรีซได้อย่างเหมาะสม อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขนส่งแบบทั่วไปถือว่าพอเพียงแล้วสำหรับการขนส่งแบบทั่วไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีแบบข้อกำหนด เช่น ของเนี่ยมันต้องอยู่ในอุณหภูมิเท่านี้นะ เช่นต่ำกว่า 5 องศาลงไป เพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายทำให้ไม่เป็นแบคทีเรียเกิดขึ้นได้ แล้วก็เป็นอีกอันนึงก็เป็นการใช้และบำรุงรักษา ก็พาหนะที่ใช้ขนส่งเนี่ยเราต้องเช็คอย่างสม่ำเสมอ เช่นรถที่เราใช้ขนส่งเราก็ต้องตรวจดูสภาพว่ายางโช้คเครื่องหรือว่าอะไรมันเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าแอร์เสียไหม เพราะว่าถ้าเรายางแตกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหา ทำให้เวลาไม่ได้ หรือว่าแอร์เสียของก็เสียหาย
จะเริ่มต้นธุรกิจด้วยการส่งออกนะคะเราต้องรู้อะไรบ้างนะคะถ้าเราอยากจะส่งสินค้าส่งออกไปยังต่างประเทศเนาะอย่างแรกเลยที่เราต้องศึกษาคือศึกษาความต้องการของตลาดเลยค่ะว่าตลาดที่เราจะส่งออกเนี่ยเขาต้องการสินค้าอะไรประเภทไหนนะคะรวมถึงในเรื่องของการศึกษาคู่แข่งด้วยนะคะว่าคู่แข่งในตลาดเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ เรื่องคู่แข่งก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจในเรื่องของการวางกลยุทธ์นะคะเรื่องของการ SWOT ในการที่จะทำธุรกิจทั้งในเรื่องของราคาคุณภาพแล้วก็เรื่องของการกำหนดราคาของสินค้าและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะที่วันนี้อาจารย์มาพูดเรื่องของระบบมาตรฐานนะคะที่จะเตรียมตัวในการส่งออกเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเรามีโรงงานเป็นของตัวเองเนาะต้องทำตามระบบมาตรฐานอย่างน้อยตามกฎหมายของประเทศไทยก่อนนะคะเริ่มทำธุรกิจทำโรงงานเป็นของตัวเองนะคะก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะโรงงานเราอยากจะส่งออกสินค้าประเภทไหนศึกษาตลาดแล้วศึกษาประเทศปลายทางแล้วก็ต้องเอาข้อกำหนดของประเทศปลายทางมาประยุกต์ใช้กับโรงงานเราด้วยนะคะซึ่งแต่ละประเทศก็มีข้อกำหนดไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่บอกว่าเราจะต้องไปศึกษา ในเรื่องของข้อกำหนดกฎหมายของปลายทางด้วยเช่นเดียวกัน เช่นเราคิดว่าจะส่งจีนเนาะเป็นอาหาร ถ้าเป็นอาหารอยากส่งจีนเลย สิ่งแรกที่ต้องขอเลย ไปขอเครื่องหมายการค้าจากจีน แล้วก็ขอตัว GACC นะคะ ซึ่งเป็น ข้อกำหนดของจีนเลยว่าต้องขอตัวนี้ก่อนที่จะส่งไปประเทศจีนนะคะ หรือถ้าเราอยากจะส่งพวกทุเรียนผลไม้ไปจีนเนาะต้องขอในกลุ่มของ GMP กับกรมวิชาการเกษตร หรือว่า GMP ที่เป็นเรียกว่า GMP มกสนะคะ ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีข้อกำหนดไม่เหมือนกันนะคะ เหมือนอาจารย์ก็เจอเหมือนกันลูกค้าบอกว่าอยากทำระบบมาตรฐาน อาจารย์ก็ต้องถามกลับไปว่าปลายทางของเราเนี่ยส่งออกที่ไหน ลูกค้าก็บอกว่าอาจารย์มีหลายประเทศเลยที่เราจะส่งออก ฉะนั้นเราก็ต้องมีการศึกษากฎหมายปลายทางของประเทศต่างๆ ให้เข้าใจนะคะ แล้วก็นำมา implement กับ โรงงานที่เราจะผลิตเอง หรือเราอาจจะต้องไป recheck หรือ audit โรงงานที่เราจะจ้างผลิตด้วยนะคะว่าเขามีความพร้อมเพียงพอที่จะผลิตสินค้า ให้เราสามารถที่จะส่งออกได้หรือเปล่า เพราะว่าปัจจัยหนึ่งในการส่งออกคือ ถ้าไม่มีใบรับรองหรือไม่มีใบ certificate นะคะก็ไม่สามารถส่งออกได้นะคะ